ออกไปกินข้างนอกค่ะ
พูดแบบนี้เนี่ยมันหาเรื่องกันนี่นะ
พอได้แล้วช่างเขาเถอะ
ทำไมพวกคุณปล่อยให้เด็กแหกปากร้องเสียงดังแบบนี้
ตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ไง
ถ้าพวกคุณยอมมันนะครับ รับรองมันยิ่งได้ใจใหญ่
โอ๊ย อืม นี่คุณขอโทษนะคะพอดีว่าเก้าอี้ของคุณเนี่ยมันมาโดนฉันค่ะแล้วฉันจะนั่งกินข้าวยังไงล่ะคะ
ทำไมคะ ให้ฉันแนะนำไหมคะ ถ้าไม่พอใจ ก็ออกไปกินข้างนอกค่ะ
พูดแบบนี้เนี่ยมันหาเรื่องกันนี่นะถ้าคุณไม่พอใจเนี่ยก็บอกกันมาตรงสิคะ
ทำไมอ่ะฉันจะนั่งแบบนี้ ใครมีปัญหา หรือว่าพวกคุณสองคนมีปัญหา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับพอดีว่าโต๊ะผมมีเด็กอยู่ครับคุณเดี๋ยวลูกก็ตกใจหรอก
แต่คุณคะเขามาหาเรื่องฉันก่อนนะมาหาเรื่องถึงโต๊ะเลยใครจะไปยอมล่ะ
คุณแมวนาอย่ามีปัญหาเลยนะ
ก็ได้ค่ะ ส่วนคุณเนี่ยก็กลับไปนั่งที่เดิมได้แล้วนะคะแล้วก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก
ฉันเองก็ไม่อยากจะยุ่งกับพวกคุณนักหรอก
ค่ะถ้าไม่อยากยุ่งเนี่ยก็กลับไปนั่งที่เดิมค่ะเชิญ
ค่ะเสียเวลากินข้าวหมด
แล้วใครใช้คุณเนี่ยลูกมาไม่ทราบคะ
คุณ พอได้แล้วช่างเขาเถอะ
ค่ะ
เอาไงดีอะ โอ้ ไม่ลองนะครับดื่มนมกันนะโอ้
โอ๊ย อันนี้ก็ร้องไห้อยู่แหละน่ารำคาญมากเลย อ่ะเอาอันนี้ให้มันกินมันจะได้รีบกินแล้วก็รีบหลับไม่ต้องแหกปากแบบนี้อีก
ได้คุณ มาครับมาดื่มน้ำกันเนาะ
ร้องอีกละทำไมมันน่ารำคาญแบบนี้เนี่ยฉันชักอารมณ์เสียแล้วนะนี่คุณรีบเอาให้มันกินสิมันจะได้รีบนอนตีโต๊ะข้างเนี่ยก็มาหาเรื่องเราอีกหรอก
มาครับ
โอ๊ยน่ารำคาญที่สุด กินข้าวเนี่ยเสียเราหมดละ เด็กร้องไห้เสียงดังขนาดนี้พวกคุณไม่ได้ยินหรือไง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
ทำไมพวกคุณปล่อยให้เด็กแหกปากร้องเสียงดังแบบนี้ทำไมไม่จัดการสักทีอะ
พร้อม
คุณครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับคือว่าเขาก็เด็กอยู่ครับตอนนี้ผมก็พยายามอยู่ไง
พวกคุณรู้ไหมคะถ้าวันหลังพาเด็กออกมาข้างนอกและรบกวนคนอื่นเนี่ยก็ควรอยู่บ้านนะคะ ไม่ควรพามาตามอำเภอใจแบบนี้ ถ้าพวกคุณดูแลเด็กไม่ได้เดี๋ยวฉันดูแลและจัดการเองค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่เด็กเนี่ยร้องไห้เสียงดังแล้วก็ไปรบกวนคุณเดี๋ยวพวกฉันสองคนเนี่ยก็จะไปแล้วค่ะ
ไปเราไปกันเถอะ
ไปกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ พวกคุณจะไปไหนคะ
คุณคะพวกฉันจะไปไหนเนี่ยมันก็เรื่องของพวกเราไปค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมฉัน คุ้นหน้าคุณจังเลยคะ
อ่าพร้อมไป
ฉันว่าเราสองคนเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกันนะคะ
คุณคะฉันเนี่ยไม่รู้จักคุณและฉันก็ไม่คุ้นหน้าคุณด้วยเราไม่จำเป็นต้องคุยอะไรกันทั้งนั้นค่ะ
คุณไม่มีแต่ฉันมีค่ะ
คุณครับเราสองคนไม่รู้จักคุณจริงนะครับผมว่าคุณเนี่ยทักผิดคนแล้วแหละ
ลูกของพวกคุณเนี่ยร้องไห้รบกวนการกินข้าวของฉันพวกคุณสองคนไม่คิดจะรับผิดชอบหน่อยเหรอ
คุณต้องการอะไรเนี่ยก็บอกมาตรงๆดีกว่าจะได้ต่างคนต่างไปสักที
ก็ดีค่ะ งั้นพวกคุณจ่ายค่าอาหารให้ฉัน และจ่ายเงินให้ฉัน ห้าพัน บาท เพื่อเป็นค่าเสียเวลา
อะไรนะคะห้าพันเลยเหรอ คุณคะฉันพาลูกฉันมากินข้าวและเราเนี่ยก็เพิ่งไปโรงพยาบาลมาฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกนะคะและฉันก็ไม่ใช่มหาเศรษฐีจะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณล่ะคะ
ฉันไม่สนหรอกค่ะฉันสนแค่ว่ายังไงซะฉันต้องได้เงิน
พวกคุณครับ พวกคุณไม่ต้องเอาเงินให้ผู้หญิงคนนี้นะครับผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่ดีชอบรีดไถคนที่ไม่มีทางสู้ ถ้าพวกคุณยอมมันนะครับรับรองมันยิ่งได้ใจใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องจะได้จบๆไป คุณครับ ผมมีเงินติดตัวแค่หนึ่งพันบาทนะครับผมจ่ายแค่นี้ได้ไหม ขอร้องนะครับปล่อยพวกเราสองคนไปเถอะพวกเราสองคนก็ขอโทษคุณแล้วไง อีกอย่างเด็กมันเล็กอยู่ครับก็ร้องไห้ตามภาษาของเด็กนะครับเราบังคับไม่ได้หรอก
แต่ว่าเด็ก อยู่ในความดูแลของพวกคุณ ยังไงซะพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบ
คุณครับ คุณนี่ก็ดูดีมีการศึกษานะครับแต่ทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้ล่ะครับ
ใช่ครับ คุณมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเองนะครับ
มีอะไรที่ให้อภัยกันได้เราก็ควรให้อภัยกันนะครับ
แต่ฉันว่าคุณไม่ต้องยุ่งดีกว่านะคะ
เฮ้ย
เงินแค่พันเดียวเนี่ย มันจะพอซื้ออะไรแดก เข้าร้านสะดวกซื้อน่ะก็หมดแล้ว ฉันไม่เอา เดี๋ยวก่อนค่ะ โอ๊ย คุณยืนเบื้อทำไมอะโทรแจ้งตำรวจแล้วก็ไปจับผู้ชายคนนั้นสิไป
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่ตกใจใช่ไหมเด็กน้อย
คุณครับ ผมว่าไอ้สองคนน่ะต้องโดนคดีหนักแน่นอนเลยครับ แล้วอีกอย่างผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าคนที่มองเข้ามาเขาก็คงเข้าใจผิดเหมือนที่คุณเข้าใจแหละค่ะ รวมถึงคนดูด้วย
แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่าไอ้สองคนนั่นเป็นคนที่ขโมยเด็กมาครับ
คืออย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าพวกเราสองคนกินข้าวเสร็จเนี่ยก็เอายานอนหลับนี้ให้มันกินมันจะได้ไม่ต้องร้องไห้แหกปากโวยวายแบบนี้อีกน่ารำคาญ
คุณติดต่อกับทางนู้นแล้วใช่ไหมเตรียมตัวให้พร้อมล่ะอย่าให้พลาด
ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะเดี๋ยววันนี้สี่โมงตรงเนี่ยเขาจะมาพบกันที่จุดนัดหมายแล้วเราค่อยไปที่นั่นเราก็แค่เอาเด็กให้พวกมันแล้วก็เอาเงินมาแค่นี้ก็จบ
ไป รีบกินเราจะได้ไปจากที่นี่สักที
คนเราสมัยนี้รู้หน้าแต่ก็ไม่รู้ใจหรอกนะคะ เราเองก็ต้องช่วยกันดูแลแล้วก็สอดส่องค่ะ เพราะว่าคนชั่วเนี่ยมันมีเยอะ
ผมเข้าใจแล้วครับ โชคดีจังเลยนะครับ ที่เด็กคนนี้คุณช่วยไว้ทัน
ค่ะ ถ้าคนเรากล้าที่จะทำความดี เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะ
ถ้าบ้านเมืองของเรามีคนแบบคุณเยอะๆ สังคมคงน่าอยู่ขึ้นนะครับ
ค่ะ คนชั่วเนี่ยเราไม่ควรปล่อยให้ลอยนวลแล้วก็มีที่ยืนในสังคมนะคะ
ครับ
โอ้โห ปลอดภัยแล้วนะ